วันนี้นะครับก็จะมีเกมที่ต้องบอกว่าใครที่ชื่นชอบแนววางแผนบริหารจัดการหรือว่าสร้างเมืองอยู่เนี่ยมาลองเล่นเกมในคลิปนี้กันได้นะสำหรับ สิบห้า เกมแนวสร้างเมืองที่น่าเล่นในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยนะชื่นชอบกันละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์เหมือนเคยนะครับเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเลยกันไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
You'll probably forget me cause I'm terrified you'll get me when I'm at my worst. It's not too late to let you know that you're in love.
สำหรับเกมที่มีชื่อว่า Pocket Build นะครับสำหรับเกม Pocket Build นะครับจะเป็นเกมแนวสร้างเมืองที่เราเนี่ยสามารถเลือกโหมดการเล่นได้นะครับว่าเราเนี่ยจะเอาเป็นโหมดจำกัดเงินหรือว่าโหมดที่ไม่จำกัดตังก็ได้เหมือนกัน ซึ่งตัวเกมนะครับสามารถ create ได้ตามที่เราต้องการเลยว่าเราเนี่ยจะสร้างอะไรอย่างไร แล้วก็ตัวเกมนะครับยังมีโหมดที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าไปเป็นภาพมุมมองบุคคลที่หนึ่งได้ก็คือสามารถสิงไปในร่างคนได้ แล้วก็ตัวเกมสามารถพัฒนาอะไรต่างๆ หรือว่าพัฒนาสิ่งของเกาะต่างๆ ได้ตามอารยธรรมของเรา ก็คือความคิดของของเราเนี่ยว่าจะสร้างอะไรอย่างไร สามารถทำได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมสามารถหมุนได้รูปแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับก็คือเป็นแบบ สาม ดี ก็ได้ หรือว่าจะเป็น สอง ดี ก็ได้แล้วแต่เราต้องการที่จะให้เป็นนะครับเนาะใครที่ชื่นชอบเกมสร้างเมืองอยู่นะครับ สามารถไปลองเล่นกันได้นะครับสำหรับเกมนี้นะ เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะนิยมมากใน คนที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวสร้าง บ้านนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Townscaper นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนะครับค่อนข้างที่จะเป็นเกมที่มีความน่าเล่นแล้วก็มีความสวยงามมากๆเนาะแล้วเราเนี่ยสามารถ create เมืองได้ตามที่เราต้องการเลย ที่อยู่บนน้ำไม่จำกัดการสร้างเลยทีเดียวนะครับ ภาพมันก็อาจจะออกแนว art art หน่อยนะครับ แล้วก็ตัวเกมนะครับเกมนี้นะครับเป็นเกมไม่ฟรีนะบอกไว้ก่อนเป็นเกมไม่ฟรีเป็นเกมเสียตังค์ที่จะมีราคาที่ค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นเกมจาก พี ซี ที่ปล่อยออกมามือถือด้วยนะครับเนาะแล้วก็ใครที่อยากเล่นนะครับก็สามารถเข้าไปลองซื้อแล้วก็เข้าไปลองเล่นกันได้นะสำหรับเกมนี้เนาะก็จะมีชื่อว่า Little Big City ทู ซึ่งเกมนี้นะครับเป็นเกมภาคสองแล้วนะครับสำหรับเกม Little Big City เกมนี้เป็นเกมของค่ายเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับก็ภายในตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่สามารถเล่นโดยไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตได้ด้วย แล้วก็ระบบภายในตัวเกมมีให้เราสร้างเยอะแยะมากมายเลยนะครับท่าลงท่าเรือสร้างแลนด์มาร์คต่างๆ ให้เมืองของเราเนี่ยมีความสวยงามเพิ่มมากขึ้นก็มีให้เราเลือกสรรหาเลือกจัดการได้เลยนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับจะมีการปลดล็อกตามเลเวลด้วยนะครับเนาะก็สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถเข้าไปลองโหลดเล่นเกมนี้ได้นะ เกมในตำนานอีกเกมหนึ่งคนเล่นเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Megapolis นะครับเนาะก็ตัวเกมนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าเล่นแล้วก็เล่นสนุกเล่นเพลินกราฟิกไม่กินสเปคด้วยนะครับสำหรับเกมแนวสร้างเมืองนี้นะครับแล้วก็ตัวเกมยังสามารถขยายธุรกิจต่างๆ เพื่อสร้างเมืองของเราได้ตามที่เราต้องการเลย สามารถ create เมืองได้ตามที่เราต้องการเหมือนกันตัวเมืองนะครับหรือว่าตัวเกมก็จะมีระบบตัวของการดูแลทรัพยากรธรรมชาติด้วย อย่างเช่น การดูแลน้ำการดูแลต่างๆนะครับเพื่อไม่ให้โลกของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ คนก็จะมาอยู่เยอะเพิ่มเติมมากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็เรายังสามารถเลือกภูมิประเทศได้ตามที่เราต้องการเลยว่าเราเนี่ยจะสร้างอะไรอย่างไรจะสร้างอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็ตัวของอุปกรณ์ต่างๆ หรือว่า หมู่บ้านต่างๆ ก็จะเพิ่มขึ้นมาตามเลเวลของเราด้วยเหมือนกันนะครับเนาะก็ใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะ เกมที่มีชื่อว่า Pocket City ทู นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับเป็นภาคต่อจาก Pocket City นะครับที่เป็นภาค สอง แล้วนะครับแล้วก็เปิดให้บริการกันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวเกมนี้ ซึ่งเกมนี้จะเป็นเกมแนวสร้างเมืองที่จะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่อยู่ในเกมนะแม้กระทั่งการสร้างตึกสร้างสวนสนุก สร้างโรงเรียนสร้างเกาะอะไรต่างๆ สร้างได้เกือบหมดขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะเล่นปลดล็อกไปอย่างไรนะครับ แล้วก็ตัวเกมนะครับยังมีอุปสรรคต่างๆ ที่จะมาให้เรารับมือกันอยู่ก็คือมีพวกอาชญากรรมนะครับมีภัยพิบัติต่างๆ ที่จะมี การเกิดขึ้นได้ตามที่เรา อาจจะไม่คาดถึงนะครับ แล้วก็กราฟิกภายในเกมเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยนะครับ มือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นแนว polygon แล้วก็มุมมองในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมองมุมมองมุมสูง แล้วก็เราเนี่ยสามารถเข้าไปเล่นตัวละครในตัวเกมได้ด้วยเหมือนกัน อย่างเช่นพวก เอ็น พี ซี ต่างๆ เราสามารถเข้าไปบังคับเขาได้เลยนะ ที่ชอบเล่นเกมคอมที่ port ออกมามือถือ แล้วก็หาเกมคอมที่ port ออกมามือถือเล่นอยู่เนี่ย ก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้ดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า SimCity BuildIt นั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่พัฒนาโดยทางค่ายของ อี เอ Sport เลยนะครับ แล้วก็เกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่ port ลงมาจาก พี ซี ด้วยนะครับ แต่ว่ากราฟิกเนี่ยอาจจะไม่ได้สวยเท่ากับ พี ซี เนาะ เพราะว่ามันเป็นเกมที่ port ลงมามือถือมันก็ต้องปรับกราฟิกลงมาอีก แล้วก็ภายในตัวเกมเนี่ยจะมีอะไรต่างๆให้เราสร้างค่อนข้างเยอะแยะมากมาย เมื่อเราสร้างเนี่ยเราเนี่ยก็ต้องบริหารอะไรต่างๆค่อนข้างเยอะแยะมากมาย ก็อย่างเช่นพวกระบบน้ำระบบไฟอินเทอร์เน็ตโดรนหรือว่าเป็นเมืองที่เป็นแลนด์มาร์คหรือว่าสถานีรถไฟที่จะทำให้เมืองนี้ใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ ภาพกราฟิกก็โอเคเลยนะครับ ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นแหละนะครับ ก็สามารถไปลองโหลดเล่นกันดูได้นะ เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Tropico นะครับ ก็สำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่ port ออกมาจาก พี ซี กันอีกแล้ว ซึ่งอาจจะแตกต่างจากตัวเกมอื่นๆตรงที่ว่าเกมนี้นี่ครับมันจะเป็นเกมบริหารจัดการบ้านเมืองที่เราเนี่ยจะผู้นำประเทศมาร่วมด้วยก็คืออาจจะเป็นเกี่ยวกับการเลือกตั้งมาด้วยนะครับ แล้วก็เกมนี้นะครับมีระบบต่างๆที่อยู่ในแบบว่าของรัฐเยอะน่าเยอะนะครับ ก็คืออาจจะเป็นตัวของกฎหมายที่อยู่ในตัวเกมที่เป็นตัวของเราเนี่ยเป็นคนตั้งขึ้นหรือว่าการคอร์รัปชันการที่จะลุกฮือต่างๆ หรือว่าการรัฐประหารก็มีเช่นเดียวกัน คือแบบเกมนี้มันค่อนข้างจะทำออกมาได้เหมือนคล้ายๆตัวของเล่นเป็นผู้นำเลยนะครับ แต่ว่าระบบหลักๆภายในตัวเกมก็อาจจะเป็นสร้างเมืองผสมกันนะครับ ก็คือค่อนข้างที่จะทำให้เราเนี่ย มีความสนุกกับการสร้างเมืองด้วย แล้วก็รับบทเป็นผู้นำประเทศด้วยนะครับเนาะสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นี่ครับก็สามารถไปลองเล่นกันได้ แต่ว่าเกมนี้เป็นเกมเสียตังค์นะครับ ก็ราคาค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะลองเล่นนะครับ ก็สามารถเข้าไปซื้อเล่นกันได้นะครับสำหรับเกมนี้เนาะชอบเล่นเกมคอมที่บอกเรามามือถืออยู่ ก็คือต้องห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Settlement Survival ตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนววางแผนหรือว่าเกมแนวบริหารจัดการ ที่จะให้เราเนี่ยบริหารจัดการสร้างหมู่บ้านของเรา ซึ่งตัวเกมนะครับจะอิงมาจากตัวของ พี ซี เลยนะครับ มีทั้งสภาพอากาศ ฤดูร้อน ฤดูหนาวนะครับ มีการปลูกผักทำฟาร์ม แล้วก็เมล็ดพืชต่างๆ มีเยอะให้เราเลือกเล่นค่อนข้างที่เยอะมากมายเลยนะครับ เกมนี้ก็สร้างได้เกือบทั้งหมดเลยนะครับ ยิ่งเรามีทรัพยากรเยอะ มีประชากรเยอะ ก็ยิ่งมีหมู่บ้านที่เราเนี่ยสามารถสร้างได้เยอะเพิ่มมากขึ้นนะครับเนาะสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับ ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะ เกมกราฟิกไม่กี่สเปคกันบ้างนะครับสำหรับเกมแนวสร้างเมืองเนาะอย่างเกมที่มีชื่อว่า T O Town นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนวสร้างเมืองที่จะมีอะไรต่างๆเราเลือกทำเยอะแยะมากมายแม้กระทั่งการสร้างประเทศเองก็ทำได้ค่อนข้างที่ใหญ่โตมโหฬารมากๆ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยจะเป็นภาพที่ไม่กี่สเปคแนว pixel art แล้วก็เราเนี่ยสามารถทำได้ค่อนข้างเยอะแยะมากมาย ตัวเกมยังสามารถสร้างได้เลยนะครับ สร้างก่อนที่เราเนี่ยจะนำคนเข้ามา ซึ่งตัวเกมจะมีการย่นเวลาของวันด้วยยิ่งวันหรือว่าโลกหมุนไปเท่าไหร่ก็จะมีเทคโนโลยีต่างๆที่จะเพิ่มขึ้นมาตามปีตามยุคสมัยนั้นเราเนี่ยสามารถนำมาใช้นำมาอัปเกรดหมู่บ้านของเราให้มีความทันสมัยเพิ่มมากขึ้นด้วย ก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นอยู่ของผู้คนในหมู่บ้านของเราเนี่ยจะโอเคหรือเปล่า ถ้าเราสร้างมาแล้วออกมาไม่ดีผู้คนมีความรู้สึกหรือว่ามีความเป็นอยู่ที่ไม่ดี ก็ถือว่าเมืองของเราก็อาจจะจบเห่เลยก็ได้นะครับท่านผู้ชมเนาะก็ใครที่กำลังจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะ ก็มาอยู่สำหรับเกมแนวสร้างเมืองที่อยู่ในสมัยโบราณกันบ้างใครที่แบบว่า เห็นเมืองในอนาคตหรือว่าเมืองปัจจุบันแล้วใครที่อยากหาเกมที่แบบในสมัยยุคโบราณโบราณหน่อยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Empire City นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่จะอยู่ในธีมโบราณพวกอียิปต์พวกกรีกอะไรประมาณนั้น ส่วนตัวการจัดการหมู่บ้านหรือว่าการสร้างหมู่บ้านก็จะเป็นธีมนั้นเลยนะครับมีอะไรต่างๆให้เราไปเลือกทำค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับส่วนอุปกรณ์ต่างๆก็จะมีการเพิ่มขึ้นมาตามเลเวลของเราด้วยนะครับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะแนวสร้างเมืองแบบแฟนตาซีกันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า L เวน่านั่นเองนะครับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนวสร้างเมืองที่จะรวบรวมเหล่าตัวของเผ่าต่างๆมาต่อสู้กันนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยฮะสามารถเลือก create เผ่าได้ตามที่เราต้องการเลยว่าเราเนี่ยจะอยู่เผ่าไหนเผ่าอะไรเนาะแล้วก็ตัวเกมจะมีหมู่บ้านต่างๆที่เราเนี่ยสามารถสร้างได้นะครับแล้วก็ตัวเกมสามารถไปรบกับตัวของศัตรูได้ด้วยเหมือนกันขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยส่งใครไปแล้วก็ตัวเกมจะมีอะไรต่างๆให้เราเลือกเล่นค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยภาพกราฟิกก็ถือว่าไม่ได้สวยจนเกินไปมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นเกมนี้ได้เลยนะครับเล่นเกมสร้างเมืองที่แบบค่อนข้างที่จะมีระบบเยอะคือยกให้เป็นเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า City Mania นะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่พัฒนาจากค่ายเกมรอบเลยนะภายในตัวเกมเนี่ยที่จะมีระบบเยอะมากๆซึ่งภายในตัวเกมนะครับจะมีทั้งการแบบว่าสุ่มกาชาปองด้วยนะแล้วก็เกมนี้นะครับมีระบบตรวจสอบพื้นที่มูลค่าเพิ่มก็คือเอาไว้ดูนะครับว่าโซนของเราเนี่ยมีแบบพรีเมียมหรือว่าธรรมดานะครับแล้วก็ระบบสถานีต่างๆก็อย่างเช่นพวกประปารถไฟตำรวจหรือว่าสถานีดับเพลิงอ่าก็มีให้เราเล่นนะครับมีระบบสร้างไมตรีนะครับต่อตัวละครอื่นๆมีระบบการอัปเกรดสิ่งก่อสร้างระบบการออกล่าไอเทมอันสุดท้ายก็จะเป็นตัวระบบการวางขายสินค้านะครับหรือว่าไอเทมที่เรา หาได้หรือว่าซื้อจากคนอื่นได้นะครับเราเนี่ยสามารถซื้อมาได้เลยนะฮะก็คือแบบภายในตัวเกมมีระบบค่อนข้างเยอะนะครับก็อาจจะพูดไม่หมดแต่ว่าก็สำหรับใครที่อยากต้องการเล่นนะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้ดูได้นะมีชื่อว่า City Island ห้า ซึ่งภายในตัวเกมเนี่ยเปิดตัวให้บริการก็น่าจะนานมากๆเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนวสร้างเมืองที่จะสามารถไปบนเกาะต่างๆได้นะครับแต่ละเกาะเนี่ยครับมันก็จะมีสภาพอากาศแตกต่างกันบางเกาะมันก็จะเป็นเกาะที่เป็นหิมะหรือว่าเกาะที่เป็นทะเลทรายหรือว่าแม้กระทั่งเกาะที่มีภูเขาไฟก็มีเช่นเดียวกันซึ่งภายในเกมนะครับจะมีบ้านต่างๆหรือว่ามี สิ่งของต่างๆให้เราไปสร้างกันได้ แล้วก็แต่ละตัวนะครับก็จะปลดล็อกตามเลเวลไปนะครับก็ขึ้นอยู่กับเราว่าจะบริหารจัดการยังไงอะไรต่างๆนะครับก็สามารถเข้าไปสร้างกันได้นะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆแล้วก็เป็นเกมไม่ใช้เน็ตด้วยนะครับสำหรับเกมนี้ภาพกราฟิกก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นไปลองเล่นกันดูได้นะใครที่ต้องการเกมไม่กินสเปคเน้น gameplay เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Designer City ทู นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวสร้างเมืองที่บอกไว้ก่อนว่ามือถือแบบไหนเล่นได้หมดเลยนะครับเนาะตัวเกมเนี่ยจะมีอะไรต่างๆให้เราไปเลือกสร้างกันค่อนข้างเยอะนะครับมีการจัดสรรทรัพยากรแล้วก็มีการดูแลทรัพยากรด้วยเพื่อให้ตัวของเมืองนี่มีความน่าอยู่เพิ่มมากขึ้นนะครับเนาะแล้วก็จะมีระบบความรู้สึกของตัวละครของคนด้วยว่าจะอยู่เมืองเราอีกนานเท่าไหร่นะเราก็ต้องพยายามจัดการบริหารการสร้างเมืองให้ดีละกันนะครับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะเกมแนวสร้างเมืองแนวภาพกราฟิกแนวน่ารักน่ารักกันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Dream City นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม Dream City เนี่ยก็จะเป็นเกมแนวสร้างเมืองที่จะมีอะไรต่างๆให้เราเลือกทำค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะแม้ทั้งการสร้างแลนด์มาร์คสร้างบ้านหรือว่าจะเป็นการสร้างสถานที่ที่เป็นท่องเที่ยวก็มีมีการอัปเกรดตัวของหมู่บ้านด้วยเหมือนกันนะครับเนาะก็ใครที่ชื่นชอบเกมแนวน่ารักน่ารักผสมแนวสร้างเมืองด้วยก็คือเกมนี้ตอบโจทย์ มากๆเลยนะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะ สิบห้า เกมแนวสร้างเมืองที่เอามาท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะครับหวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม